อ่า นี่ครับของแท้ มาดูมาดูมาดู แย่เข้าไปแย่เข้าไป อู้หูไหนลงของพวกพี่น้อง เอฟ ซี พูน่ะ
เจ้าคือเอาอันนั้นน้อยแท้ป่ามันน้อยแท้
มันโมเมนกระตาครับนี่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 
หาคิวเท่า
สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตเมื่อนี้กสิพา เอฟ ซี มาเบิ่งวิถีชีวิตชนเผ่าไทยข่านะครับก็มีหลายอย่างนะครับเนาะ อ่าบ่ว่าสิเป็นเท้าก็มีนะครับกับบ่ว่าสิเป็นไข่มดแดงนะครับน้ำนี่ไข่มดแดงนะครับจังหน่อยกะฮ้อนๆมากกะ การเขียดน้อยนะครับเนาะอันนี้คือวิถีชีวิตบ้านๆแบบเผ่าไทยข่าเผ่าอื่นก็อาจเสียชื่อกันแต่ว่าโดยเฉพาะที่ว่าช่องเบานิดอยากนำเสนออ่าอยู่แบบวิถีชีวิตบ้านๆแล้วก็ ไก่แจ้เนาะครับเนาะแล้วก็ หมักน้ำเต้าเนาะครับพวกครับพวก มาเบิ่งครับมื้อนี้มาสัมภาษณ์รูปมื้อนี้
โอ้ยดาราส่งเท่าไทยขาดกูเมื่อยเลย
อันนี้มือเฮ็ดจากหวดห้างนะครับนะคือเขาบ่ค่อยลงทุนนะครับ วิธีการจริงๆนั่นคนคู่มือนี่อาจจะเอาสวิงก็ได้ครับแต่ว่าอันนี้นี่ไข่น้อยมันก็บ่รอดได้ไข่ปลายแม่นบอกเลย
อืม
ไข่น้อยก็บ่รอดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เอฟ ซี ที่จะไปเฮ็ดนะครับ หวดขาดม้วยขาดอย่าทิ่มนะครับเนาะนี่นี่ นั่นนี่แหละครับ นี่มาเบิ่งหน้าตาเพิ่นได้ครับเพิ่นนี่นั่นเซียน
อืม
เซียนเนยนะครับ
เรียนทุกอย่าง
อืม
เพิ่นสิไปหามื้อนี้นั่นกิ้วเท่าก็ได้ อืมกิ้วเท่าก็ได้
ที่เข้าก็ได้จริง
แต่ว่าอันเฮ็ดอันนี้มันสั่นนี่มันไข่มันสิลงบ่เนย มันลงพี่ได้หมอเอิญมันจังซี่นั่นนะมันจะสิแง่ตึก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 ขึ้นได้นะ
ว่า
นะครับ วิธีเฮาเฮ็ดนี่ก็ ให้เหลือปลายไม้ไว้จักหน่อยเนาะครับเนาะอันนี้มันสิไปแทงเขาห้างมดแดงได้ นะครับเวลาเขาสั่นมันก็จะคุลงนี่เนาะครับเนาะ แต่ อันนี้เนี่ยมันก็ต้องอาศัยความชำนาญจักหน่อยเนาะครับเนาะแม่นบ่เนย
แมนแมนแมน
อืมแต่นะครับผมบาวนี่อยากบอกอีกเรื่องหนึ่งนะครับเนาะอันนี้เป็นตาสร้างหลายครับ เอฟ ซี อันพวกที่ไปแง่ไข่มดแดงใส่แป้งมันนั่น ใส่แล้วบัดนี้มันก็แม่มันหนีแม่นอยู่ครับอันได้ไข่มดแดงงามๆเนาะเนยแต่ว่าแม่มันน่ะย่ำมือเศร้า น้ำหมอกลงตีนตีนมดแดงนะครับที่มันมีหกนิ้วนะ เกิดอาการ เอ่อเปียก
แป้งข้าวเหนียว
เหนียว มันเป็นแป้งข้าวเหนียวนั่น
ตีนเหนียว
ตีนมันก็ไปติดน้ำใบไม้นี่ครับบัดนี้ตายดับนะครับเนาะอยากบอก เอฟ ซี ไว้นะครับไปแง่นะเขาต้องอนุรักษ์มดแดงพร้อมปีหน้าเขาจะได้กิน นะครับอันนี้บ่แม่นว่าแนวอื่นเนาะครับเนาะอ่ะบัดนี้ไปไปเบิ่ง ไข่มดแดง นะครับไปแล้วครับ เซียนเนย คือคือว่าง่ายๆคือว่าฝนตกแล้วเนาะครับเนาะมดแดงมันก็เริ่มสิตึงได้ เอฟ ซี เอ้ย ถ้าว่ามัน บ่ตึง ถ้าฝนบ่ตกบ่ตึงครับ นะครับช่องเบานิดนี่แหละครับนี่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  มีหมาน้ำเต้าพร้อม ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ซื้อได้หาหน่วยละร้อยครับบ่แพง หนังน้ำเต้านะครับ เอาไว้ดูดซับเอาไว้เรียกซับผมปลูกกะลายอยู่นะ อืม อืมบ่แพงเด้อครับเด้อ มีไว้ในเฮือนในซ่านเลยมันดีนะครับบ่ต้องไปปลุกเสกถ้าปลุกเสกกับกับคาถาเข้าไปโอ้แห้งคัก อืม มันมาของพี่บ่ใหม่ผัด
โอ้ยบูน ผมตะยานพุ่น ผมตะยานคือบ่ไหมมันเนี่ยมีแตะลัง
นะครับ
ผมตะยานหาหก
คุณนะครับ เป็นเห็นห้างเป็นเห็นห้างไง นะครับเนาะ อืม คุณครับแม่บ้านเพิ่นก็มาเสียหยามันจึกๆอยู่ก็มี นะครับ
บ้านโสดเด้อจ้ามีบ้านโสดเด้อ
มาจากบ้านไหนก็
บ้านโคกนั่นแหละจ้าสองสาวโสดจ้า
เหรอ สาวโสดบ่เนี่ย โอ้
สาวโสดจะนอกว่าไม่สู โสดด้วยโสดด้วย
เดี๋ยวเราจะเอามาดูนะครับว่ามันมีใครบอกโอ้ย กินยากกินซ่าเอ้ยหมดแดงจ้า นี่ครับของแท้ มาดูมาดูมาดู
มีใครวะ
โอ้โห มีแต่ตัว นี่ โอ้โหเนี่ยมีได้มีมีมี มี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  ฮึม นะครับเนี่ยดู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 จ้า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 
โอ้ ยมันกัดแล้วมันกัดแล้วมันกัดแล้ว
นั่นไง จะกินเขาเราต้องเอาตัวเข้าไปแลกนะครับผม นี่ครับผมบอกนะนี่แม่มันนี่
แม่น่ะยังอยู่ไหน
แม่มันนี่นะครับ มันก็ต้องบ่ใส่แป้งคันใส่แป้งมันตายเบิดอันประเภทนี้นั่น นี่นี่นี่เจ้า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  นี่ครับคือ เพื่อนเป็นผู้ชำนาญการ มันครบเจ็บแท้นะครับแต่ว่าวิธีเฮาต้องมาเอาแต่เศร้าๆเนาะครับเนาะแม่มันจังบอ
บ่มีถุงมือ
อันไต่ไว้เนาะครับเนาะต้องมีเทคนิค นะครับ คันว่ามันใส่สายแดดๆนี่ว้าย บ่ต้องห่วง อู้ยเหนื่อย อู้หูยไข่ตึงอะไรพี่น้อง ตึงมาก นะครับหลังจากนั้นขั้นตอนที่สอง เฮาสิเอาไปที่ใส่คุที่มีน้ำเนาะครับเนาะ แม่นละบ่
บ่
บ่ใส่แล้วบ่เอื้อ
บ่
เฮ็ดได้ซะ
สมัยนี้เขาบ่ใส่น้ำค่ะให้มันตายหนีเว้ย
บ่ มันสิหนีอยู่บ่ มันก็คาบไข่น้อยก็ให้มันคาบนี้ครับเดี๋ยวมันก็ไปเฮ็ดห้างอีกเฮาก็มาแหยวอีก อันนี้น่ะคือว่าอันแบบเฮาถ้าเฮาบ่ใส่แป้งนะ นี่เฮ็ดจังซี่ครับเฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่นี่ครับใบแม่ลูกแม่มันน่ะพุ่นน่ะแดงจึ้งครึ่ง บางคนเอาไปขั่วกินกับใบตำใบบักกระโดนก็คักอยู่
ตำเจ็ดปีนี่เลย
บ่
ใช่เลยคนที่แย่ไข่มดแดงนะ ที่แย่ได้อยู่บ่
ได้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  เอาไปใช้อีกนึงคือประเทศ
โอ้ มีซะก่อนแล้วมันก็ไป หก คือบ่เห็นห่วงเว้ย อิ้วไม่แย่แม่บ้านได้ค่ะ
มันอันตัวนี้มัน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 บ่มีหรอก
มี
โอ้โห
ใช่บัดนี้กูยาได้บัดนี้
ลงแล้วโอ้โหโอ้โหจุ้ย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 
แม่กูยาได้บัดนี้
แย่เข้าไปแย่เข้าไป อู้หูไหลลงของพวกพี่น้อง เอฟ ซี พูน่ะ
เจ้าคือเอาอันนั้นหน่อยแท้ป่ามันหน่อยแท้
มันโมเมนกระตาครับนี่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 เจลแล้วเจลแล้ว
อ๋อติดตัวไม่ได้เข่าได้ขนาด
เฮ้ย
แย่เข้าไปเลยเออนั่นแหละนั่นแหละ แจ๋ว เอาซ้ำเฮาที่เอาได้ที่เหลือมันก็เก็บขึ้นไปใครคือเก่าพี่น้อง เอฟ ซี อ้าวเจ้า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 
มันเลยแล้ว
มาเลยนั่นแหละนั่นแหละเอาเท่าที่เอาได้นะครับ
โว้ยบอกให้กลัวไม่ยาวเนาะสู
อืมนี่ละ
มึงอะ
เบื้องในครับเบื้องในเบื้องในเบื้องใน จะกบแขวยุ่มก้นกึกกักกักกัก
แต่สิเหตุ
แล้วแต่สีเห็ดแล้วก็เอาลงมาให้ชาวไทยคาเบิง
มีอยู่บอกไปเบิ่งดูสิแย่ห้างนั่นนะครับมันมี
มีเลยมี
ถ้ามันบ่มี
โอ้มีแต่ใบไม้ มันจะจบเป็นเป้งเลยเนี่ย เป็นเป้งแหละ นะ
ผู้ชำนาญการ แย่ไข่มดแดง
คุณแต่เนยตัวนั้นกับกูว่ามันต้องมี เออ
ไม่เสีย
พอดี
บ่มี
บ่มีบ่มีเนยบ่มีบ่มีถอยถอยถอยมีเท่านั้นแหละเอ้ย
บ่มี
มันใหญ่มาห้างเดียวเท่านั้นแหละ เออเบิด
แย่มันเข้าไป
เบิด
แย่มันเข้าไป มันเขาอยากมุนก็มุนเด้อโคกนี่
พันเธอเด้อ
อืม นี่แหละครับบ่อยากพากหนังผีนะครับนะ เออ มันก็หากินยากอยู่ได้ อืมปีหนึ่งก็กินเท่เดียวนี่แหละครับ
ถ้ามันขวามลงมานี่เบิ่งเอา
อือแดงจึ้งครึ่งนะครับนี่คือมดแดง อือนี่ได้มาแล้ว
หมดก็ไม่ได้กัดหมูอื่นได้
กัดขา
กัดงาขาม
ความเจ็บปวดจงหายไป ความยิ่งใหญ่ไว้เท่าเดิม เอาวางลงหน่อยเออเออ นี่ นี่ทำไมมันครบเช้าอัน ขุดละมัน โอ้มันเขาโตง
จักมันเข่ายังแล้ว
อันดับแรกเขาก็ตีตีครับนี่ให้แม่มันออกเออนี่ อุ้ย หลาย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  อุ้ย
ไหน
แต่ว่าห้างนี่มันเป็นคล้ายๆว่า
มันไข่แหละนี่นะเบิดได้เท่านี้แหละแง่บ่ได้เลย
มันเป็นแม่เป้งเลยมันเป็นเป้งมันเป็นมันเป็นเป้งเลย
โอ้
นะครับนะ งานมาอีกจักหน่อย
เออเออไปพ่อกระเป๋าเขาเลย
เออก็ใส่กระเป๋าเขานี่แหละครับเขาจึงจะได้ง่าย
โอ้ย
อืม เขาบ่ง่ายก็ยากเขา ว้าวว้าว คัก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  เอฟ ซี เอ๋ย พูดอ่ะมาเบิ่งในมาเบิ่งในพี่พี่พี่ จุกกู ครับเมื่อเขาได้มดแดงมาแล้วนะครับเขาก็มาใส่โตกนี่ครับ แม่มันก็สิไตหนีก็จะเหลือแต่ไข่งามๆไว้ให้เรา จังห้างเนยเนี่ย
สี่
สี่รังนะครับก็ ก้อยกินนะครับวิธีกำก้อยกินก็ ใส่น้ำปลาร้านิดหน่อยและใส่หัวหอมนะครับอร่อยครับกินสดๆอย่างเงี้ยแซ่บ
อยู่ตามป่ายางนี่แหละวันนี้แม่
โลหนึ่ง อยู่ที่ หกถึงแปดร้อยนะครับไข่มดแดง แซ่บมาก
ไปแม่มึงเบิ่งในเด้อแป้ง
ครับผม คลิปนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับพานเนยพานมดแดงมดแดงครบคอ นะครับนะ คลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
นี่ครบกันอะไร
ไปแม่มึงเบิ่งใน